สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้มารีวิวนะขออนุญาตตัดไปเวอร์ชันภาษาอีสานนี่แหละสะดวกดีนะคะวันนี้มารีวิวหยังมาเต้ วันนี้สิมารีวิวไอเทมใหม่ของคุณครู นี่นะคะ ขออนุญาตไม่บ่โชว์ยี่ห้อเนาะ <laughs> เดี๋ยวเขาสิฟ้องเนาะขออนุญาตบ่โชว์ยี่ห้อเพราะว่า ในการรีวิวมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ วันนี้มาเป็นลักษณะของเครื่องดื่มที่นี่คุณครูมีอันนี้เสริมมา เดี๋ยวสิค่อยๆอธิบายแล้วก็ไล่เลียงนะคะว่า ไอที่เสริมมาคืออะไรแล้วถ้าสมมติ นักเรียนคนใดที่สนใจนะคะอยากกินมาคุณครูเนี่ย หนูดัดแปลงได้นะคะอ่ะอนุญาต วันนี้นะคะมาเป็นแบบสไตล์เครื่องดื่มเนาะคาเฟ่คาเฟ่นิดนึงช่วงนี้แบบชิวๆไปนะคะเนื่องจากว่ายังอยู่ในสถานการณ์ที่ โรงเรียนยังหยุดอยู่นะคะลูกเรามื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะคุณครูก็เลยแบบชิวๆไปอ่ะอันนี้นะคะเบิ่งน้ำจังซี่ เป็นอย่างเนาะคุณครูนะคะ อันนี้คือน้ำช่อดอกมะพร้าวนะคะน้ำช่อดอกมะพร้าวอันนี้คุณครูเห็น ใน Facebook อะค่ะมันแชร์แบบว่าเต็มฟีดคุณครูเลยน่ะคือนักเรียนก็จะรู้ความมหัศจรรย์ของ Facebook เนาะถ้านักเรียนกดเข้าไปดูโฆษณา สินค้าชนิดหนึ่งอะค่ะลูกแล้วมันก็จะขึ้นสินค้าชนิดนั้นอะปรืดหนึ่งนะคะ เป็น เขาเรียกอะไรอะ เป็นเขาเรียกเป็นช่องทางโซเชียลที่แบบเหมือนบันทึก <laughs> ว่าเราชอบอะไรแล้วมันก็จะขึ้นให้เต็มฟีดเลยคุณครูก็เลยลองสั่งนะคะมาทานดู ซึ่งเขา ส่วนมากเพจส่วนใหญ่จะให้สั่งเบื้องต้นที่ประมาณ 3 ขวดนะคะ ราคาอยู่ที่ 65 บาทต่อขวดนะคะ 65 บาทต่อขวด อันนี้ปริมาตรประมาณ 325 มิลลิลิตรลูก 325 มิลลิลิตรประมาณกล่องนมเธอ 2 กล่องอะนะคะเพราะปกตินมโรงเรียนจะ 180 มิลลิลิตรเนาะเออนะคะ ทีนี้ อันนี้มีอย่างเพิ่มเติมมา อันนี้คุณครูก็เห็นในรีวิวของแหละที่เขาโฆษณาขาย อันนี้คือกาแฟดำนะลูก black coffee ซึ่งคุณครูใช้เป็น กาแฟผงธรรมดานะคะ แต่ว่าถ้าบางคนที่เขามักกาแฟดริปคือลักษณะการเอากาแฟเหมือนคล้ายๆชงกาแฟสดนะลูกแล้วมาเอากาแฟมาเมล็ดกาแฟมาบดเอง แล้วก็ชงแบบเหมือนร้านเขาชงนะคะ ตามพวกร้านกาแฟทั่วไป ก็ได้ก็แล้วแต่แต่ว่าที่บ้านคือมีอย่างนี้ที่บ้านไม่มีกาแฟดริปนะคะ ก็คือมีแต่กาแฟชงธรรมดา อันนี้เป็น โอ้บอกโฆษณาให้เพิ่นดีกว่าเนาะเพิ่นขายดีอยู่แล้วล่ะ <laughs> เนาะเพราะอันนี้จะเป็นคนติดกาแฟนิดนึงนะคะ แต่ว่าพักหลังก็เนื่องด้วยปัญหาสุขภาพเนาะก็ลดปริมาณลงมาจากแต่ก่อนนี่เคยกินได้มื้อละ2-3แก้วคุณครูก็ลด จะกินได้แค่แก้วเดียวมื้อเช้านี้เนื่องจากว่าสิเฮ็ดคลิปมื้อเช้านี้ก็เลยกินแบบบางๆบ่ถึงช้อนคือปกติคุณครูก็ ชงกาแฟก็ กาแฟ1ช้อน Coffee-mate 2แล้วก็ น้ำผึ้งนะคะ ช่วงนี้เนื่องจากว่าพออายุเริ่มมากเนาะสุขภาพเริ่มไม่ค่อยโอเค ก็เลยเปลี่ยนจากน้ำตาลมาเป็นน้ำผึ้งนะลูก คือให้ความหวานเหมือนกันค่ะ แต่มันมีคุณประโยชน์แล้วก็มีโทษแตกต่างกัน ซึ่งถ้าหนูจำได้นะไอเรื่องน้ำตาลนะคะมันจะอยู่ในสารอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเนาะซึ่งมันจะถ้าหนูกินในปริมาณมากเกินไปนะลูกมันจะเผาผลาญได้ไม่หมด แล้วก็จะกลายเป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานอะไรในอนาคตนะคะ แต่ถ้าวัยหนูอะยังไม่มีปัญหาแต่วัยคุณครูจะเริ่มมีปัญหาแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องหันมาใส่ใจสุขภาพนิดนึง โอ้ยเว้าโดนเว้าโดนอันนี้สิไอกาแฟสีสอนนะคะอ่ะขออนุญาตมื้อนี้บ่โชว์ชื่อผลิตภัณฑ์เพิ่นเพราะว่าเพิ่นมีชื่อด้วยนะลูกฟังทางนี้ <laughs> ย้านเขาฟ้องไหม มันเป็นเรื่องสิทธิบัตรเนาะเผื่อแบบว่าเออแบบเราไปติไปติงอะไรของเขาอะคือสินค้าน่ะเวลารีวิวสินค้ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะมันเป็นเรื่องสิทธิบัตรลูกค้าเขาฟ้องครูครูขี้คร้านหาเงินไปขึ้นศาล <laughs> บ่แม่นได้ขึ้นศาลญ้อนเรื่องกินเนาะอ่ะขออนุญาตแกะออกอู้ item อันนี้เป็น packaging ที่แบบดูดีมากนะคะในสังเกตเนาะเนี่ยห่อมาอย่างนี้ได้จริงๆ ถ้ามีแต่ขวดเบิ่งคุณครูสิแกะแบบขวดโล้นๆให้เบิ่งนะชึ้งออกมาซะมันบ่เป็นตากินเด้ลูกบัดพอห่อจังซี่ปุ๊บขายขวดละ65บาทเด้สังเกตบ่ถ้าจังซี่นี่ประมาณ20บาท <laughs> เนาะเขาเรียกว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าให้สินค้าเนาะลูกเออไอเดียดีว่ะคนไทยเนี่ยอะโอเคขออนุญาตวันนี้ จริงๆเราชิมไปแล้วชิมหมายถึงว่าชิมแบบจะสักไป แต่ยังไม่ได้กินกับกาแฟนะคะ ทีนี้เขาแนะนำว่าควรจะใส่น้ำแข็งควรจะใส่น้ำแข็งนะคะ เนื่องจากว่าคุณครูกินแบบนี้ไปแล้วมันหวานมากนะคะ หวานมากคือเออคุณครูก็เลยคิดว่าใส่น้ำแข็งจะอ่ะขออนุญาตเปิดเลยปุ๊บชุบโอเคอ่ะขออนุญาตลิ้นตืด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 คุณครูกินแบบที่บ่ใส่กาแฟไปแล้ว กินแต่เฉพาะตัวมันเองเนี่ยลูก คือ <laughs> ขออนุญาตเนาะมันเหมือนน้ำตาลสดนะคะอันนี้จะเคยกินน้ำตาลสดเนาะที่น้ำตาลสดส่วนใหญ่ที่นักเรียนเคยเห็นขายกันมันจะเป็นขวดสีทึบๆนะคือขวดเหล้าขาวนะเออประมาณนั่นแหละจริงๆมันเป็นน้ำตาลสดเนาะโอเค ก็จะอย่างนี้นะคะ ใส่น้ำแข็งไปแล้วแล้วคุณครูก็จะเทเนื่องจากว่าอันไอตัวนี้คุณครูชิมดูแล้วมันหวานมากนะคะ หวานแต่ว่าเขาก็บอกว่ามันเป็นการหวานธรรมชาตินะเขาไม่ได้เติมน้ำตาลนะลูกคือทีนี้เดี๋ยวจะมาบอกประโยชน์ของไอ้น้ำช่อดอกมะพร้าวเนี่ยว่ามันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากกว่าเรากินน้ำตาลปกตินะคะ โอเค ใส่ไปแล้วเรียบร้อย กาแฟนะคะ กาแฟอันนี้เป็นกาแฟดำธรรมดาไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะเนาะช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพนึงเทลงไปเลยตื้อโอ้เฮีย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 อย่างนี้นะคะ โอ้ยเบิ่งนะ placemat คุณครูก็เป็นผ้าขาวธรรมดานี่แหละ <laughs> บ่มีอันแนวรองจานแนวรองแก้วดีๆเนาะขออนุญาตเอาทั้งนั้นไป ทางนี้ทางนี้ทางนี้ห้ามโชว์สินค้าเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นสิฟ้อง <laughs> หารีวิวบ่ดีเพิ่นสิฟ้องเนาะ อ่ะโอเค นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้คุณครูไม่คนนะลูก คือมันจะยังแยกชั้นกันอยู่นะคะ มันจะยังแยกชั้นกันอยู่สังเกตเนาะ ข้างบนจะค่อนข้างเป็นกาแฟดำเพราะคุณครูคือสามารถกินกาแฟดำได้ เดี๋ยวจะบอกถ้าหนูจะกินหนูต้องแบบยังไงนะคะ พูดนะเสียงอะ <laughs> แซ่บบักขนาด คือข้อดีนอกเหนือจากมันเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ มันเป็นธรรมชาติที่มีประโยชน์แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือมันหอมมากค่ะ คือมันเป็นกลิ่นของดอกมะพร้าวนะลูก ถ้านักเรียนเคยกินแบบประมาณมะพร้าวน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยจะรู้ดีมันจะกลิ่นประมาณนั้นเลยนะคะ คือหอมมากก็โอเคก็คือดีแล้วดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ คุณครูบ่ได้คนนะ แต่ว่าน้ำมันสิเริ่มผสมกันไปเอง ซึ่งข้างล่างตรงเนี้ย ก็จะค่อนข้างหวาน คือมันก็จะมีแต่ตัวนี้นะ ประมาณนั้นนะคะ หวนยันว่าบ่แซ่บเนาะ ในขณะนี้กินไปว่าไป กินฟ้าวหลายบ่ได้นะคะ คือธรรมชาติของกาแฟถ้าเราแบบอึกอึกอึกนะคะ มันจะเมา <laughs> นักเรียนอาจจะไม่เข้าใจ แต่มีนักเรียนบางคนนะ อยู่ประถมก็เริ่มหัดกินกาแฟแล้ว ซึ่งจริงๆไม่ดีต่อเด็กนะคะ กาแฟน่าจะไม่ดีต่อสุขภาพของเด็กนะลูกเนาะ กินโอวัลตินอะไรไหนดีละทีนี้คุณครูจะบอกว่าถ้าหนูอยากกินแบบนี้ทำยังไง นะคะ ก็คืออยากให้หนูเปลี่ยนตัวนี้นะ เป็นโอวัลตินธรรมดาแล้วนะลูก ช็อกโกแลตนะลูก ก็ชงใส่น้ำร้อนธรรมดาค่ะ แล้วก็ลองมาผสมดูมันก็จะเข้ากันไปอีกแบบนึง ซึ่งถ้าคนที่กำลัง diet นะคะ โดยเฉพาะนักเรียนหญิงเนาะ รู้สึกว่าตัวเองว่าไม่อยากกินที่มันหวานมาก หนูก็ไปซื้อช็อกโกแลตที่มันเป็นแบบ ที่เขาไม่ได้ผสมน้ำตาลอะเป็นผงช็อกโกแลต แต่มันจะขมนิดนึงนะ ถ้าเป็นผงช็อกโกแลตแบบที่ไม่ได้ผสมน้ำตาลนะคะ ไม่ใช่โอวัลตินอะโอวัลตินคือมันผสมน้ำตาลมาแล้วนะลูกที่หนูกินอยู่นะคะ ที่โอวัลตินคุณครูหมายถึงว่าที่ไม่ใช่3 in 1 นะ มันก็ผสมน้ำตาลมาแล้วนะคะ ถ้าเป็นโกโก้แบบล้วนๆเลยมันจะขมนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็โอเค ในวัยหนูกินได้ ไม่แนะนำกาแฟนะลูกนะ ทีนี้ กินไปว่าไปอีกอะ โอ้ยเล็บก็เหียนเหียน คนจอบมาทวงกับมาทวงแต่เล็บครู <laughs> เล็บคือเหียนคือเล็บเด็กน้อยแท้เลยนะโอ้ยคนเขาเนาะ เกิดมากับบ่คือกันเนาะอ่ะขออนุญาตนะคะ พอดีมันมี ฝุ่นผงจากตัวกระสอบเมื่อกี้ คือน้ำตาลมะพร้าวข้อดีนะคะ ก็คือหนึ่งมันจะช่วย เขาเรียกว่าอะไรความหวานเท่ากันนะคะ แต่มันมีปริมาณแคลอรี่ต่ำกว่าน้ำตาลที่เรากินปกติ คือน้ำตาลทรายที่เรากินปกติมันสกัดมาจากอ้อยนะลูกเนาะคือนักเรียนจะคุ้นเคยอยู่แล้วแหละเนื่องจากว่าในพื้นที่ของเราอ่ะมันเต็มไปด้วย โรงมันเต็มไปด้วยไร่อ้อย และเรามีน้ำตาลโรงงานน้ำตาลที่พ่อกับแม่เราตัดแล้วก็เอาไปขายนะคะ อย่างที่ทราบคือน้ำตาลทั่วๆไปจะทำมาจากอ้อย แต่อันนี้คือเป็นน้ำตาลที่ต้นไม้มันผลิตโดยธรรมชาตินะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ จะช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือดลงนะคะ เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็น เบาหวานนะคะ เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน มันจะช่วยลดปริมาณน้ำตาลในเลือดลงนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ มันมีแร่ธาตุอยู่ในนี้โดยธรรมชาติของมันก็ ถ้าคุณครูจำไม่ผิดมันจะมีพวกโพแทสเซียม พวก เหล็กนะคะ อะไรประมาณเนี้ย สังกะสีอยู่ในนี้ มีวิตามินอยู่ในนี้เลยโดยธรรมชาตินะคะ ส่วนเรื่องของราคานะคะ เมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วเนาะ รสชาติจริงๆมันก็คือแบบน้ำตาลสดเฮาดีๆนี่เองนะลูก ถ้าใครเคยกินน้ำตาลสดอะ หนูจะรู้เลยมันจะรสประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนไอ้น้ำตาลสดมันผลิตมาจากต้นตาล ที่มามันต่างกันแค่นั้น แต่ว่ารสชาติจะเหมือนกัน ลักษณะของกลิ่นของอะไรจะคล้ายๆกันนะคะ กลิ่นแบบนี้เลย เนื่องจากว่าถ้าหนูไปดูในวงตระกูลของพืชอะนะ มะพร้าวกับอีต้นตาลอะ มันเป็นพืชตระกูลเดียวกันนะคะ ก็เลยทำให้ผลิตภัณฑ์มันออกมาหน้าตาคล้ายๆกัน กลิ่นคล้ายกัน ราคาค่อนข้างที่จะ คือถ้าครูไปเทียบกับ ไอ้น้ำตาลสดอะ ครูว่าราคามันสูงอยู่ <laughs> มันอาจจะเป็น item ที่เพิ่งฮิตเนาะ ราคาสูง ขวดเนี้ย 325 มิลนะคะ 65 บาท ขวดละ 65 บาทนะคะ ซึ่งถ้าเป็นน้ำตาลสดที่หนูเคยกินมันจะขวดละประมาณ 15-20 บาทนะ ถ้าครูจำไม่ผิด ปริมาณใกล้เคียงกันนะคะ แต่ว่าราคาค่อนข้างแบบต่างกันเกือบ 2 เท่าตัวเนาะ 2-3 เท่าตัวเลยทีเดียว ค่อนข้างสูง นะคะ แต่ว่า โอเค ก็มีประโยชน์สำหรับคนที่แบบสายสุขภาพโดยเฉพาะก็ลองดูนะคะ แล้วก็ อะไรเมื่อกี้พูดไป บอกว่าลดปริมาณน้ำตาลในเลือดเนาะ ลดคอเลสเตอรอล เหมาะสำหรับคนที่กำลังอยู่ในโหมด diet นะคะ เพราะว่าตัวนี้มันไม่ไปผันเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ ไม่ไปเพิ่มความอ้วนให้หนูเนาะ ประมาณนั้น ก็ลองดูนะคะ อร่อยดีนะ ครูสั่งมาลองสามขวด แซ่บหลายมื้อเนี่ย ว่าสิเว้าน้อยเดียวเด้นะ เอาไปมาคือยาวแท้บุ <laughs> คันได้กินนะเว้าโลดเนาะ แต่ถ้าบ่กินก็ยังเว้าเนาะลูกเนาะ โอ้ย มีแต่นักเรียน request มา คุณครูบ่ต้องเว้าดอกครับ กินอย่างเดียวเลย ครูก็อยู่บ่เป็นแล้วสู อร่อยมาก แนะนำค่ะ เป็นเครื่องดื่มที่โอเค ทานได้ว่างๆ ชิวๆ ลูกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็โอเค ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะหาอะไรมารีวิวหรือมากินให้ดูอีกนะ ช่วงนี้ก็นานๆทีนิดนึง หรือว่า คือบางทีมันคิดไอเดียไม่ออกที่จะมานำเสนอนะคะ หรือว่าคิดเมนูไม่ออก บางทีคือแบบยิ่งถ้าช่วงนี้มันเป็นสถานการณ์แบบบ่ปกติเนาะ การที่มาคิดเมนูการกินแต่ละมื้อนี่ก็ยากอยู่ <laughs> นะคะ โอเค ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย